เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ GamingWithPunch ผมนายพันธ์นะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกม Wick ป่าหลอนซ่อนผีนะฮะ ซึ่งเกมนี้นะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่หายไปนะครับในป่าหมอกมืดนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่ามันคงจะเป็นไอเดียที่ดีนะฮะ ในการที่เราจะเข้าไปสืบเรื่องราวนะครับ แหมช่าง genius เหลือเกิน กูอยากจะตบมือให้ตัวเอกของเราเหลือเกินนะฮะ ไม่ได้ถงไม่ได้ถามสุขภาพคนเล่นเลยนะฮะ ผมเป็นคนกลัวผีชิบหายนะครับ และนี่จะเป็นเกมผีเกมแรกที่ผมเล่นลงใน channel นี้ตั้งแต่มันเพิ่งเริ่มทำตัว channel ใหม่นะฮะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะ channel เก่าผมโดนลบไปแล้วนะครับ แม่ไม่ได้อยากเล่นเลยนะครับ แต่เพื่อนขอมานะฮะ เราก็จะจัดไปนะครับ โอ้โห ไม่พร้อมเลยนะฮะ findings drawing collection evidence evidence ก็คือหลักฐานนะครับเอ่อเรายังหาหลักฐานอะไรไม่เจอนะครับ เราเหมือนเราจะมาสืบคดีนะฮะ ทีนี้ผมเพิ่งกินนมเข้าไป แปดร้อยมลนะฮะเพราะฉะนั้นผมอาจจะอ้วกได้นะครับ ไม่พร้อมเลยนะฮะ มีจัมสกง jump scare บานตะไทยนะครับ ถ้าผมกรี๊ดนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ เพราะผมไม่ค่อยกรี๊ดแต่กรี๊ดบ่อยอยู่นะฮะ ผมกลัวผีมาก แล้วขณะนี้นะฮะ เวลาเอ่อตีสองนะครับ แหม อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน สตาร์ทเกมนะครับ ใครดูเครื่องจอพ่อตายนะครับ <laughs> ใครดูเครื่องจอพ่อ เอช พี หมดนะฮะ ผมปรับเป็น Ultra High นะครับ Teenagers enter wood one is blindfolded they are playing Wick Calm missing children haunt the wood and can be seen by candlelight อืมวัยรุ่นนะฮะเอ่อเข้าไปในป่านะครับหนึ่งคนโดนมัดตาไอโดนโดนปิดตานะครับอืมพวกเขากำลังเล่นเกมที่ชื่อว่า Wick นะฮะ Calm missing children เอ่อ claim claim missing children อืมมีเด็กหายมีมีมีคำกล่าวว่ามีเด็กหายเข้าไปในป่าแห่งนี้นะฮะอืมอ๋อ แล้วก็จะสามารถมองเห็นเด็กพวกนี้ได้ โดยใช้แสงจากเทียนนะฮะ โอ้ยทำไมวะทำไมพันทำไมทำไมชอบทรมานตัวเองวะพันพันเป็นไรเฮ้ยผมเล่นห่างจากจอมาก ผมตั้งจอเต็ม โอ้ย
Yeah, I've heard the story.
No, it's true.
เออ ฉัน ได้ยิน
It was a long time ago.
เรื่องมาแล้ว อ่ะมันก็เรื่อง
The house burned down.
จริง มันนานมา แล้ว
The parents died, but their kids' bodies
บ้านไฟไหม้ พ่อแม่ตาย
are found.
Dun dun dun.
แต่ว่า ร่างของเด็กไม่เคยได้เจอ
Guys, stop.
ตอนตอน
Creeping me out.
Don't worry,
เฮ้ย เงียบได้แล้วนะมันน่ากลัว
I'll protect you.
I'm serious.
มันเป็นมันมันไม่เป็นจริงหรอก
Room.
นะ
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
อ๋อ เด็กพวกนี้มันเคย เล่นในป่านี้แต่ว่า
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive.
ก็หายไปทีละคน
They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
อ๋อ อันนี้ มันเล่าเรื่องผีอยู่ แล้วก็ ไม่มีใครเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย
Like that guy last year. He didn't just skip town or something?
เหมือนกับปีที่แล้วใช่ไหม
Don't tell me you're buying this.
No. I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too.
ฉันรู้จักเด็กคนหนึ่งเ
For real? Would you calm down?
ด็กคนนั้นก็หายไปเหมือน กัน
What was that?
Someone's out there.
น่าอะไรน่ะ มี คนอยู่ข้างนอก
Can we go back now,
Quiet.
please?
เรากลับได้ไหม ขอร้องล่ะ
Don't take the blindfold off until we're gone.
เงียบไปเลย
Good luck.
อย่าเอา
See you at six A M
อ๋อ
If you live.
อย่า อย่าเอาผ้าปิดตาออกนะ เจอกันตอนหกโมง ถ้าเกิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะ Teenager leave friends อ๋อ เอ่อ พวกวัยรุ่นทิ้งเพื่อนให้โดนปิดตาอย่างนั้น แล้วก็โดนล็อกประตู เอ่อ พวกเขาจะกลับมาอีกทีตอนหกโมง Personal effect to collect หนึ่ง game rules and เอ่อสอง backpack content enter the into the evidence เที่ยงคืน เอ้า มีชีวิตรอดท่ามกลางคืนนี้ แล้วมึงจะเอา จะเอาผ้าปิดตาออกทำไม E to pick up candle um stay in the light อยู่ในแสงไฟ โอเค เอ้ย นี่มันกราฟิกแบบสุดยอดแล้วไม่ใช่นะ ผมปรับเป็น Ultra High ทำไมยังแตกๆอยู่ล่ะ โอเค อืม คือผมจะ ถ้าผมกลัว ผมจะเหมือนหมาที่แบบ เอ๋งเอ๋งเอ๋งอะ ผมจะแบบ <laughs> ผมจะแบบออกแนวอย่างนี้แบบ เออ อุ้ยอุ้ยทำไมพันทำไมอะ ทำไมพันต้อง แล้วผมจะเหมือนตุ๊ดมากเลยเว้ย แต่ผมเป็นผู้ชายแท้นะ ผม ผมพูดไว้ก่อน ผมเป็นผู้ชายแท้ เอ้าล็อกทำไม หกโมงมันจะกลับมานี่กูยืนรอตรงนี้ไม่ได้หรือไง ฮะ เฮ้ย ใครวะ โอ้ยไม่เอาขนลุกไปทั้งตัวแล้ว frame rate นี่ไม่ตกเลยนะแหมเฮียไม่มีการกระตุกใดๆทั้งสิ้นแหม คอมกูก็ยังดี อือหือ อืม อะไรอ่ะ Don't think run ไม่ต้องคิด วิ่ง เดี๋ยวนะ มันมีผีหลายตัวนี่หว่าเรื่องนี้ ถ้าเจอไอตัวหน้ากากนี่ต้องวิ่งเหรอ อ่า จะจำไว้แล้วกัน เฮ้ย อุ้ยเชี่ย ไม่เอา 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 โอ้ยโอ้ยจุดไฟ จุดไฟก่อน ไม่เอา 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 ให้อยู่ในแสงไฟเพื่อลดความมืด เอ้ย เพื่อลดความกลัว เฮ้ย ตะกี้ไม่ไหว ไม่ไหว ผมไม่ไหว ไม่เอา ไม่เอา ผมเป็นคนกลัว ไม่เอา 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 จุดไฟ จุดไฟ ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย left shift to run เฮ้ย ต้องเอ้ย เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา มึงเป็นใคร ไม่ อย่าชกกูแม่งอย่ากินกูนะ แม่งเอาหัวโขกกูเฉย เออทำไมอ่ะตะกี้ผมสะดุ้งไม่พอใจมันยังไม่เต้นอยู่เลย ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูดิ เราเจอ evidence เราเจอ evidence หลักฐานนะฮะ Wick rule blindfold player
I don't know. I knew he wanted to scare us, but it felt too real.
lock in
Like someone or something was watching us. I just didn't want anyone to get hurt.
อันนี้ผมฟังอยู่นะแป๊บนึง โอเค มันบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามตามฉันอยู่ ฉันแค่ไม่ได้อยากให้ใครต้องมาเจ็บเอ่อ Wick เกม Wick ก็คือชื่อเกมนะครับ มันเป็นเหมือนการละเล่นของเด็กนะฮะ ซึ่งเอ่อ Wick Rule เกมเอ้ยกฎกติกาในการเล่นเกม Wick เอ่อผู้เล่นที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องถูกปิดตาแล้วก็ขังไว้ในป่าเอ่อผู้เล่นจะได้รับเทียนแล้วก็เอ่อ match ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ไม้ขีดไฟนะฮะ แล้วก็จะต้องอยู่ให้ได้จนถึงหกโมงเช้า
What's the big deal?
แพ้
It's just an old camp game. Uh, am I actually under arrest for something?
เฮ้ย อันนี้อ๋ออันนี้ก็มาคุยกับตำรวจนะว่ามันมันจะเป็นไอ้ผู้ชายมันพูดว่ามันจะอะไรนักหนา มันก็แค่เกมเล่นในแคมป์ นี่ผมจะถูกจับเลยเนี่ย เคสเอ่อเคสที่ สองศูนย์สี่ เอ นะครับ Backpack Content ก็คือสิ่งที่เจอในเหมือนกับผู้ตายไอสิ่งที่เจอใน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 ไอสิ่งที่เจอในในการละเล่นนี้นะครับ ก็คือ list นะครับ list ของของที่จะต้องหาเอ่อไม้ขีดไฟ เทียนไข แล้วก็ผ้าปิดตานะครับ drawings รูปวาดมีเขียนว่าให้อยู่ในแสงไฟแล้วก็ถ้าเจอไอตัวตะกี้ให้ไม่ต้องคิดนะครับ วิ่งอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าตะกี้เราโชว์โง่นะครับ เจอแล้วเราก็วิ่งไปหา มันบอกให้เราวิ่งเราก็วิ่งไปหามันเราอะเอ่อ midnight ผมไม่ชอบ jump scare ขอร้องอะผมผมผมอยู่ไม่ได้จริงๆนะผมผมขอโทษ คือถ้าผมเล่นอันนี้แล้วผมทนไม่ไหวผมเลิกนะ เพราะว่าผมผมผมไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นๆ ผมขี้กลัวมาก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 นะครับโอเคอันนี้เราข้ามไปเลยนะครับเพราะเราเราเราตายนะครับตะกี้ใครมันจะอยู่ถึงหกโมงได้วะ แค่ตะกี้ก็จะตายอยู่แล้วโอเคเรารู้ว่าจะมี jump scare นะครับ เพราะงั้นผมเลยไม่ค่อยกลัวแล้วไง แต่เดี๋ยวกูก็โดนตกใจแป๊บแป๊บแป๊บมันจะมี jump scare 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 กูวิ่งอย่างเดียวแล้ว มันจะมี jump scare มันจะมี jump scare เข้าบ้านแล้วกันเข้าบ้าน ในนี้คงไม่มีอะไร ในนี้ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค อย่าให้ไฟดับ อย่าให้ไฟดับอืม โอ้ยทำไมอ่ะโอ้ยโอ้ยมีไฟมีไฟ ผมจะไม่หันหลังนะฮะเพราะว่าเอ่อจากที่โอ้ยพี่น้อง อาร์ ไอ พี ไอ พี ไอ พี ไอ เราจะไม่อยู่กับที่นะฮะเราจะวิ่งโอ้ยเราจะวิ่งเราจะวิ่งถ้ามึง jump scare ตอนนี้กูกูเครียดอ่ะกูเครียดแล้วกูเลิกเล่นจริงด้วยนะไม่รู้แหละกูเลิกเล่นอ่ะกูไม่ชอบเกมผีอยู่แล้วอ่ะเฮียมึงมึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนผมนะเฮ้ยเฮียเออเพื่อนมึงขอมาเฮียแม่งถ้ามึงฟังอยู่นะกูไม่พูดชื่อมึงนะถ้ามึงฟังอยู่นะกูอ่ะถ้ากูเจอมึงนะมึงรู้เรื่องนะกูเครียดอะมึงอะกูโกรธมึงอยู่อะมึงเออเสียงอะไรเออโอ้ยทำไมมีไฟอยู่ไกลๆด้วยอะมันเหมือนมันมีไฟเทียนอยู่ไกลๆเราเลยโอ้ยจะดับแล้วจะดับแล้วเทียนจะดับเทียนจะดับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยจุดไฟจุดไฟเฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตามมาผมไม่รู้ผมได้ยินเสียงคนวิ่งตามมาไม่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 ตลกไม่เชี่ยวตอนนี้ขนกูลุกแล้วไม่โอ้ยไม่เอาเด้อไม่เอาไม่เอาโอ้ยจุดไฟจุดไฟโอเคโอเคโอ้ยอย่ามาวิ่งผ่านหน้ากันสิไหนมึงบอกว่าถ้ากูอยู่ในแสงไฟกูจะรอดวะเออนี่กูวิ่งไปไหนเนี่ยบ่อน้ำโอ้งั้นแล้วเกมนี้ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยมันก็ไม่แพงอ่ะโอ้จุดไฟจุดไฟโอ้อย่าอย่ามาห้าอย่ามาห้าแถวนี้ไม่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 ตลกไม่เห็นกูคนตลกเหรอฮะไอ้เหี้ยคนขอเกมนี้ด้วยมึงคิดว่ามึงเป็นเพื่อนกูมึงจะขอได้ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ลมเสียแล้วนะเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ผมหัวร้อนแล้วนะครับขอโทษด้วยนะฮะโอเคโอเคข้างบนนี้มีอะไรไม่รู้โอ้ยทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดับอย่าดับอย่าดับเก็บเก็บเทียนเก็บเทียนเก็บเทียนจุดไฟโอ้ยดีดีโอ้ my god โอ้ my gosh โอ้ my gosh รู้สึกเราจะอยู่กับที่ไม่ได้เลยนะต้องวิ่งตลอดเวลามันจะทำให้เอ่อเราหายกลัวนะครับโอ้ยวิ่งวิ่งไม่เอาไม่เอาอย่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 ามันมีตัวอะไรวิ่งตามผมแล้วผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้เฮ้ยทำไมทำไมพันทำไมพันต้องเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะอืมอันนี้เรากลับมาตรงจุดเริ่มต้นนะฮะโอเคผมจะพยายามไม่วิ่งมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ stamina หมดนะฮะอืมไม่ทางนี้เลี้ยวไปแล้วทางนี้ก็ไปแล้วไม่ใช่ไงทางนี้เราก็เพิ่งกลับมาเราไปทางนี้แล้วกันทางนี้ยังไม่ไปโอเคอืมอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะเราเลี้ยวทางนี้แล้วกันนะครับโอเคอ่า ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เรียกมาเทียนเออทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไม โอ้ยทำไมมีเสียงเดินตามวะ โอ้ยโอ้ยคือมันมันตีสองแล้วเด้โอ้ยไม่เอา โอ้ย เออทำไม บอกแล้วผมกลัวผีแล้วผมทำเสียงแปลกๆผมขอโทษนะเออน้องๆคนไหนนะครับที่เออผมเห็นน้องเออน้องก็เคารพพี่ดีนะครับแบบน้องก็นับถือผมดีนะครับผมก็รู้สึกว่าเออขอบคุณนะครับที่เออผมมีแฟนคลับนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ โอ้ยเฮียไม่เอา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 จุดไฟจุดไฟ ไม่เอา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 พี่ไม่เล่นไม่เล่นนะน้อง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 ผมไม่ตลกนะครับ นะครับนะนะพี่ขอโทษนะครับถ้าถ้าพี่ทำตัวเอ่อดูไม่น่านับถือเลยนะครับณจุดจุดนี้นะฮะคือคือผมผมผมขอโทษนะครับเพราะว่าผมผมสติแตกแล้วตอนนี้ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ วิ่งวิ่งวิ่งสิวิ่งวิ่งสิวิ่งสิ วิ่งเอ้ยเหลือเทียนอันเดียวแล้วไม่ไม่ไม่กูไม่รอดแน่เลยกูไม่รอดกูไม่รอดแน่เลยเฮ้ยเทียนเทียนเทียนจุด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  โอ้ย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  โอ้ย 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 อันนี้อะไร เฮ้ยอันนี้อะไร Press E to collect เก็บหน้ากาก
It's for when the bandages come off.
โอเค เหมือนกับว่าเราเก็บหน้ากากของไอ้ตัวตะกี้ได้แล้วแล้วมันจะไม่ตามเราแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้คือ ผมจะให้ผมหมดเทียนไม่ได้เพราะเทียนผมมัน ไอ้นี่แล้ว transfer light โอเค อืม อยู่นี้ก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ ยังไงเราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยเสียงอะไรโอ้ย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  no no ไหนว่ากูเก็บหน้ากากมึงได้แล้วมันจะไม่วิ่งตามกูวะโอ้ย dead end ชิบหายแล้ว มันมันเลิกวิ่งตามผมแล้วใช่ไหม โอ้ยไม่เอาไม่เอา เชี่ยมึงปล่อยกูออกไปนะเว้ยไอ้เหี้ย ตรงนู้นมีแสงอะ อยู่เฉยๆก็โดนว่ะ ตรงนู้นมีแสงให้วิ่งตามไปถ้าเทียนผมหมดนี่ก็แค่ก็แค่ชิบหายนะฮะแล้วเทียนจะหมดแล้วด้วย เพราะตอนนี้ผมไม่มีแมทช์เหลือเลยนะครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่ ผมต้องหาเทียน ผมต้องหาเทียน เทียนต้องหาเทียน ต้องหาเทียน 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 ไม่ไม่ไฟหมดแล้วไม่ ไม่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  มองมองบนฟ้า ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่สีได้เหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเจออ้าวอ้าวไม่ไม่มองพระจันทร์มองพระจันทร์พระจันทร์สวยดี พระจันทร์สวยดี พระจันทร์สวยดี เออไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา คือตอนนี้ผมไม่มีอะไรให้จุดแล้วแล้ว โอ้โอ้ยเอ้ยกี่โมงแล้วเอ้ยรีวิว
Private property.
โอ้ โอ้ย
Wait,
โอ้
someone actually lives up there?
หนึ่ง เอ เอ็ม
What are they, like a thousand years old? Here's two bucks for a new padlock. Can I go now?
โอเค อันนี้เรากำลังมีเราได้ยินเสียงคนวัยรุ่นนะครับกำลังคุยกับตำรวจนะฮะ เหมือนตำรวจสอบปากคำว่ามีเด็กหายไปนะฮะ เอ้ยเหมือนเพื่อนของคนที่เล่นเกมนะครับ player ตัวเกม Wick นะครับ หายไปนะฮะ um, archive reveal old pioneer site within wood อ๋อ เหมือนกับว่ามีบ้านเก่าๆอยู่ในป่านะครับ Homestead burned down in เป็นเหมือนกับว่าเอ่อบ้านนี้นะครับ โดนเผานะครับ เมื่อไอ้มันไฟไหม้นะครับ ในปี หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ Family list as dead อืมเขาเรียกอะไรครอบครัวฮะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง คือครอบครัวฮะ เอ่อ ตายนะครับ ครอบครัวของเด็กตายพ่อแม่นะฮะ แต่ว่าร่างของเด็กไม่ไม่เคยถูกพบนะฮะ um, field officer interview local resident เหมือนกับว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ New archive photograph entered into evidence หนึ่ง เอ เอ็ม ตีหนึ่งนะฮะ โอเคอืมผมขอทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นผมจะสติแตก ผมจะต้องไปพักดื่มน้ำ จะต้องไปนอน ผมไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะครับ ผมอาจจะเป็นวิดีโอที่สั้น แต่ว่าผมผมทนไม่ได้นะฮะ ผมเป็นคนกลัวผีมาก กลัวผีมาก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 นะครับ แล้วก็ ผมอยู่ไม่ได้นะครับ คงคงเล่นต่อไม่ไม่ไหวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ ขอความเห็นใจด้วย <laughs> ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมขอขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวละ ตอนนี้หัวใจมันเต้นแรงมากนะครับ ก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วนะฮะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า Peace out.